ผมไม่ให้ผู้เผด็จการนะผมชอบคนที่มีวินัยแล้วผมก็ไม่เคยสั่งในสิ่งที่มันผิดศีลธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วตำรวจเราเองเนี่ยมีต้นทุนทางสังคมต่ำมากสิ่งที่ผมพยายามทำมาตลอดคือทำให้ภาพพจน์ตำรวจดีขึ้นอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีดูแลพี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและอื่นๆถ้าผมมีโอกาสนะผมกล้าลงทุนกับเรื่องความปลอดภัยในกรุงเทพมหานครอันดับแรกเลยถ้ากรุงเทพปลอดภัยแล้วเนี่ยนะ ทุกอย่างตามมาเอง เอายกตัวอย่างคดีที่ล่าสุดเนี่ย Terminal เอ็ด เนี่ยนะครับเมื่อเกิดเหตุปั๊บเนี่ยเขาก็รายงานมาตามลำดับชั้นแหละจริงๆแล้วการเป็นผบ.เนี่ย ก็สามารถที่จะไปด้วยตัวเองก็ได้หรือสั่งการทางการสื่อสารทางโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ FaceTime คุยกัน มอนิเตอร์ทางทางทางโทรศัพท์มือถือแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่เป็นห่วงแล้วก็ชอบทำงานลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่เป็นตำรวจเด็กๆแล้วก็เลือกที่จะไปแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกในวันนั้นที่ผมได้ตัดสินใจลงมือกระทำการระงับเหตุในเวลาต่อมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นคือมันสำคัญมาก ถามว่าผมไม่ไปเองได้ไหมก็ได้แต่ผมไม่รู้มันจะจบยังไงหรือถ้าถูกผิดพลาดอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่พ้นผมอยู่แล้วผมก็ต้อง ต้องรับแทนลูกน้องอยู่แล้ว สู้เราไปเองดีกว่า ผิดก็คือเราผิดก็พิจารณาตัวผบ.เลย ว่าเราสั่งการผิดเราวางแผนผิดเราก็ยอมรับโดยโดยดี นะครับ ผมผมคิดอยู่แค่นั้นนะดีกว่าไปโยนลูกน้องเพราะนั้นหนึ่งเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้สองสำเร็จโดยเร็วไม่ใช่ว่าผมเก่งคนเดียวนะสื่อที่ยกย่องว่าผมเป็นฮีโร่ผมบอกไม่ใช่ทุกคนคือฮีโร่หมดผมก็แค่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของของความสำเร็จ คือการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนและสังคมให้สงบเรียบร้อยอยู่ในอาชีพของตัวเองเนี่ยให้ยังมีศักดิ์ศรีพยายามสอนพยายามอบรมผู้ตามชาโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนของสังคมเนี่ยเป็นหน้าที่เราเลยที่ภาคภูมิใจก็คือในเรื่องคดีสำคัญสำคัญที่ผ่านมาที่ผมและทีมงานที่ลงไปทำก็มีมีหลายคดีแต่จะยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องคนร้ายแหกคุกที่จังหวัดสมุทรสาคร นะครับตอนนั้นผมเป็นรองผู้การนะคดีนั้นนะคดีที่สองก็เป็นคดีที่ฆ่าแปดศพที่กระบี่บางฟัดเนี่ยนะฮะครับคดีที่สามก็อาจจะเป็นคดีที่ปล้นทองที่ลพบุรีคดีที่สี่ก็เป็นคดีระเบิดพระพรหมที่ราชประสงค์คดีที่ห้าคดีที่ระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎคดีที่หกคดีที่ ไปช่วยน้องน้องสิบสามคนที่ถ้ำขุนน้ำนางนอน แล้วก็คดีที่ที่โคราช Terminal ยี่สิบเอ็ด และคดีอื่นๆที่พี่ที่ทำมาเนี่ยนะฮะมันมันเยอะแต่เรายกตัวอย่างมาแค่ หกเจ็ด คดีเนี่ยนะครับที่เรามีความภูมิใจที่เราได้ทำคดีสำเร็จ แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อเป็นความสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนว่าตำรวจเนี่ยสามารถดูแล สถานการณ์ได้ เป็นผู้บัญชาเนี่ยต้องทำตัวเป็นปุ๋ย คือไปที่ไหนเนี่ยเจริญงอกงาม ลูกน้องต้องเบิกบานหน้าใส ไม่ให้ยาฆ่าแมลง นั่นหมายความว่าถ้าผู้บัญชาทำตัวเหมือนยาฆ่าแมลงเนี่ยผู้ใต้บัญชาไปไม่รอด ไปเอาเปรียบเข้านู่นนี่นั่นไม่ได้ การที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตการรับราชการอย่างนี้ยกตัวอย่างตำรวจเนี่ยนะตราบใดที่คุณเกษียณแล้วแล้วคุณกลับไปที่ทำงานเดิม แล้วลูกน้องทักโอภาปาสายอย่างเงี้ยผมแค่นั้นผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ ในความคิดผมนะ เราก็มีมอบสิ่งของไหมฮะที่เราทำมาตลอดคือแจกข้าวแจกไข่แจกผลไม้แจกถุงยังชีพกล่องยังชีพอย่างเงี้ยห่วงใยกันปันความสุขนะครับกำลังใจเคลื่อนที่ซึ่งเราทำมาตลอดเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะโควิดนะสมมุติว่ากรุงเทพมีภัยพิบัติน้ำท่วมอะไรกันแล้วแต่เนี่ยเราก็ทำนะแล้วก็ช่วยนะพอเราเริ่มทำโครงการแรกปั๊บเนี่ยพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รู้จักเขาก็ทยอยมาช่วยกันแล้วผมเนี่ยไม่เคยรับบริจาคเงินนะเอาแต่เป็นสิ่งของอย่างเดียวแล้วตัดปัญหาเรื่องนั้นออกไปเลยเพียงแต่ขอเป็นส่วนหนึ่งของของการช่วยเหลือ จากประสบการณ์ของของเรานะซึ่งเราก็เติบโตมาในกรุงเทพมาตลอดนั่นแหละมันก็มีช่วงช่วงช่วงหนึ่งของความคิดว่าเราจะทำอะไรให้กรุงเทพหลังจากนี้ไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะเรายังมีศักยภาพอยู่มีประสบการณ์แล้วก็รู้พื้นที่เราจะทำอะไรให้กรุงเทพมหานครได้ดีขึ้นโดยประสบการณ์ต่างๆที่ได้สะสมมาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้ระดับหนึ่งอ่ะคือคือไม่ใช่เพราะแต่ผมนะทุกคนน่ะที่ที่ ที่สมัครลงผู้ว่าเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็มีคุณสมบัติของแต่ละคนอยู่แล้วจริงๆแล้วทุกคนก็โตในกรุงเทพทั้งนั้นนั่นแหละแล้วก็ย่อมรู้ปัญหาคล้ายๆกันแต่ใครจะแก้ได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองผมเชื่อว่าอยู่ที่วิสัยทัศน์อยู่ที่ประสบการณ์การแก้ปัญหามากกว่า ปัญหาเกิดแล้วจะแก้ยังไง ผมเชื่อว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยต้องได้รับการขยายในหลายๆเรื่องได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยอย่างเงี้ยผมก็โตมาจากกรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบห้า จนปัจจุบันเนี่ยในขณะดำรงตำแหน่งเนี่ยผมก็เป็นสารวัตรที่กรุงเทพนะเป็นผู้การที่ หนึ่งเก้าหนึ่งที่กรุงกรุงเทพ เป็นผู้บัญชาการนครบาลแล้วก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ยผมอาจจะรู้มากกว่าคนอื่น นิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจราจรเรื่องปัญหายาเสพติดปัญหาเอ่ออะไรถึงเหล่านี้ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเอาอย่างนี้ ถ้ากรุงเทพปลอดภัยแล้วเนี่ยนะ ทุกอย่างตามมาเองต่างชาติมาแล้วก็สบายใจการท่องเที่ยวการลงทุน ตามมาหมดนั่นแหละเพราะนั้นสิ่งที่ผมเน้นเนี่ย ผมเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักถ้าผมมีโอกาสนะผมกล้าลงทุนกับเรื่องความปลอดภัยในกรุงเทพมหานครอันดับแรกเลยประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้าเมืองหลวงไม่มีความปลอดภัยเนี่ยมันมันไปไม่รอดนะลักวิ่งชิงปล้นแต่เมื่อเรามีความปลอดภัยแล้วผมเชื่อว่า สิ่งอื่นๆตามมาแน่ทุกคนก็อยากเห็นกรุงเทพดีขึ้นนะว่าเนี่ย ความเป็นอยู่ความปลอดภัย เศรษฐกิจหลายอย่างเพราะกรุงเทพเนี่ย ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละหลังหนึ่งใครมาอยู่ที่นี่ก็ต้องพัฒนาผมก็คิดว่าคนที่มาเป็นผู้นำนะผมเชื่อว่าเขาต้องการพัฒนากรุงเทพให้ไปตามแนวคิดของเขากลยุทธ์ของเขาความคิด ความเห็นโลกมากวิสัยทัศน์ของแต่ละคนเขาก็จะมีมีหลากหลายสิ่งที่ คล้ายๆกันคือต้องนำพากรุงเทพให้ดีขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นนะ